คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ ผมได้นำหนังสือ ยอดมหาลอยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด หน้าปกในงวดนี้ ห้าหกเก้า ในงวดที่ผ่านมา เก้าแปดห้า ถูกแปดกับห้าครับ ต่อไปมาดู หน้านี้เลขดีเลขเด็ด ในงวดที่ผ่านมา ให้สี่ แปดสามสี่ไม่เข้าครับ แต่ก็มาเข้าตรง มีศูนย์มีห้าตรงนี้ครับ คู่รางวัลที่หนึ่งไม่เข้านะครับ ในงวดนี้ศูนย์สามเก้า ห้าตัวนี้น่าจะติดนะครับ ต่อไปมาดูท่านอาจารย์ฝ้ายดอยปุย ในงวดที่ผ่านมา มีชุดห้าสองครับ ศูนย์สองสามแปด เป็นสองกับสาม มี ห้าสองแล้วก็คู่ต้นห้าแปด ส่วนจับคู่ตรงนี้ไม่เข้านะครับ วันนี้ ศูนย์สามสี่หก เป็นหกกับศูนย์ สองศูนย์ สามสอง สองสาม สองสี่ สองหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดหก ชุดเดียวศูนย์ สองศูนย์ ชุดเดียว เก้าสองศูนย์ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ แปดห้าศูนย์ แต่ก็มีชุดห้าศูนย์ลงล่างครับ ตรงนี้เป็นเลขล่างให้เก้าชุดหกเก้า จับคู่ก็ไม่เข้าครับเลขล่างครับอันนี้งวดใหม่นะครับ งวดใหม่ให้ศูนย์ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ศูนย์เก้า ศูนย์หก ต่อไปมาดูท่านอาจารย์ศักดิ์สิริ ให้เด่นสองหกเจ็ด ตัวเดียวให้เจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ด ชุดสามตัวสามศูนย์เจ็ด แปดสี่เจ็ด เก้าห้าเจ็ด นี่งวดผ่านมาของอาจารย์ศักดิ์สิริครับ สามเจ็ดแปดตัวเดียวให้แปด แปดสี่แปดห้า แปดหกแปดเก้า มีคู่โต๊ดสองแปดห้าครับ อันนี้เป็นเลขล่างของงวดที่ผ่านมาศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งตัวเดียวไม่เข้าครับแต่ก็ มีหนึ่งมีศูนย์มีหนึ่ง มีศูนย์ติดหนึ่งตัวครับ อันนี้งวดใหม่นะครับ ศูนย์ สอง ห้าตัวเดียวให้ห้า ตรงนี้เป็นเลขล่างนะครับ ต่อไปมาดูอาจารย์ยอดมหาลอย อาจารย์ยอดมหาลอยงวดที่ผ่านมา ศูนย์ สอง สาม แปดให้สามกับแปด หนึ่ง แปดตัวเดียวติดแปด จับคู่ไม่เข้าครับ อุตโตศูนย์ ห้า แปด ไม่เข้า นี่ของงวดใหม่นะครับ งวดใหม่สอง หก เจ็ด เก้า ดึงสามกับแปดเอา เด่นสอง หก เจ็ด เก้าแต่ดึงสามกับแปด ตัวเดียวให้เก้า ต่อไปมาดูเลขล่างครับ เลขล่างงวดที่ผ่านมาให้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามติดศูนย์ครับ จับตาตัวเดียวให้ศูนย์ครับ แต่จับคู่ตรงนี้ไม่เข้าครับ อันนี้งวดใหม่ สี่ หก เจ็ด แปด ให้หก เจ็ดตัวเดียวเจ็ด ต่อไปมาดูเลข ครูไซ ครูใช้ มีของงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นชุดห้าสองนะครับ ท่านอาจารย์ในวง ห้าเจ็ดเอาไว้ให้ แต่มาเข้าตัวห้าสองนะครับ เป็นเลขบนยี่สิบห้าชุด อันนี้เป็นของวันนี้ครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า จับคู่แล้วได้ ยี่สิบห้าชุด ส่วนด้านล่าง ให้ ศูนย์ หนึ่ง เก้า งวดที่ผ่านมา ไม่เข้าครับสี่ หก เจ็ด วันนี้ศูนย์ หนึ่ง เก้า จับคู่ก็ตามนี้ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด ต่อไปมาดู อาจารย์ศรีประจักษ์ งวดที่ผ่านมาให้ สองจุดห้าสอง จุดสองห้า ครับ คู่โต๊ดเข้าไหมโต๊ดเข้าครับบวก วงให้ด้วยครับแปด สอง ห้าตรง เข้าคู่โต๊ดด้วยครับ นี่ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ของใหม่ของใหม่ขอโทษขอโทษครับ ของเก่าอยู่นี่ของเก่าอยู่นี่ ของเก่าแต่ก็เข้าคู่โต๊ดอยู่นะครับแปด สอง ห้า เข้าคู่โต๊ดอยู่ ของเก่า ขอโทษนะครับ มาดูด้านล่างด็อกเตอร์เชา เลขเด่นห้าตัวติดห้า ดึงตัวเดียวก็เข้าเข้าห้า แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ อันนี้งวดนี้ครับ เข้ามาดูปก อาจารย์ดวงพินิจ ชนแล้วได้สองหกเก้าในงวดนี้นะครับ อันนี้งวดใหม่ศูนย์สองสามครับ จะจับคู่ให้ไม่เข้าครับ นี่ก็เป็นชุดโต๊ะของทางช่องเรานะครับ สำหรับหนังสือยอดมหาลอย ก็ ขอจบการรีวิว เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ